เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน ประจุไฟฟ้า สอง ประจุอยู่ห่างกัน R เมตรนะครับ และขนาดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้า F นิวตันเป็นไปตามสมการ F เท่ากับ K ส่วน R กำลังสอง เมื่อ K คือค่าคงตัวที่มากกว่า ศูนย์ นะครับ จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ F ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของแรงเทียบกับระยะขณะที่ R เป็นจำนวนจริงที่มากกว่า ศูนย์ นะครับ ก็คือให้หาอัตราส่วนระหว่าง F กับ R นะ หาอัตราส่วนทำไงครับนะอัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงคำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงนะหาได้จากสูตรนี้เลยครับ ลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ f ของ a บวก h แล้วก็ลบด้วย f a นะหารด้วย h นะครับเออนี่อันที่จริงข้อนี้นะ ถ้าเราเรียนเรื่องการดิฟเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์กับอันนี้ได้นะทำเสร็จภายในเวลา หนึ่ง นาทีก็น่าจะเสร็จนะสั้นๆ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะสอนวิธีการใช้สูตรพื้นฐานนะในการจัดการกับปัญหาข้อนี้ก่อนนะครับ f ในสูตรนี้คืออะไร f ในสูตรนี้มันคือฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งนะในที่นี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับอะไรล่ะระยะนะครับระยะห่างของประจุนะงั้นฟังก์ชันในที่นี้ f ในที่นี้ก็คือสมการเนี้ยนะแต่ก็ถือเป็นฟังก์ชัน f นะครับอ่ะคือยังไงเราคุ้นเคยกับหน้าตาของฟังก์ชัน f ใช่ไหมทีนี้เราก็ลองพิจารณาอย่างนี้ครับเราพิจารณาสัญลักษณ์นิดหนึ่งนะแรงกับระยะห่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันตามสมการนี้ใช่ไหมความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อยู่ในรูปแบบของฟังก์ชันนะครับ ก็ทีนี้เราก็มาปรับสัญลักษณ์นิดหนึ่งนะครับ ก็ปรับอย่างนี้ตามให้เป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยก็คือกำหนดนะครับกำหนดให้ f ตัวเนี้ยนะก็คือ f เล็กนะครับ แล้วก็ r ระยะห่างเนี่ยกำหนดให้เป็น x เอออย่างนี้นะครับ อันนี้แรง อันนี้ระยะห่างโอเคนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนสมการเนี้ยให้อยู่ในรูปฟังก์ชัน f ได้ fx เท่ากับ k ส่วน x กำลังสองถูกไหมเออ อ่ะทีนี้เราก็ได้ f ของที่จะเอาไปแทนในสูตรนี้แล้ว f ก็คือตัวนี้ อีกอันนึงก็คือ a ในสูตรนี้คืออะไร a ในเอ่อ a ในสูตรนี้ความหมายคืออย่างนี้ครับ เขาให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเทียบกับ r นะครับ ขณะที่ r เออคำว่าขณะที่ r ตัวเนี้ย นะ ขณะที่ r เนี่ยเออ คำว่าขณะที่ r เนี่ยมันให้ความหมายว่า เออ r r ในที่นี้ก็คือ x ขณะที่ r ก็คือ ให้พิจารณาที่ a เท่ากับ r นั่นเองเอออย่างนี้นะครับงั้น a ในที่นี้ เราก็แทน r เข้าไปแต่ถ้าเขาบอกว่าขณะที่สิบ ขณะที่เป็นเลขสิบนะ a ในที่นี้ก็แทนเลขสิบลงไป แค่นั้นแหละนะครับส่วน h ก็เราติดเอาไว้ไม่ต้องแทนนะครับ เอาละเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าในสูตรนะได้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลง ก็แทนค่าลงไปเลยครับคือลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ fa ก็แทน a ด้วย r บวก h ลบด้วย fa a ในที่นี้ก็คือ fr อย่างนี้ครับแล้วก็หารด้วย h แล้วก็หาลิมิตออกมา f r บวก h เราก็เอา r บวก h เนี่ยแทนลงไปในฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน f คืออะไรครับคือ kx กำลังสอง ถูกไหมเพราะฉะนั้น f r บวก h เราก็ r บวก h แทนลงไปใน x ก็จะได้เป็น k ส่วน r บวก h กำลังสองแบบนี้ครับลบด้วย fr fr ในที่นี้ก็เอา r แทนลงไปใน k ส่วน x ก็ k ส่วน r กำลังสองแล้วก็หารด้วย h แค่นี้นะครับ โอเคนะเอออันนี้ก็มาจาก f เอ่อ อะไรล่ะ แทนลงไป fx เท่ากับ k ส่วน x กำลังสองนะงั้น f ของ r บวก h ก็เท่ากับ k ส่วน r บวก h กำลังสองเอออันนี้ก็คือที่มาจากบนนี้มา สู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก็แค่จัดรูปออกมานิดนึง อ่ะด้านบนครับ เราก็ข้อนี้จัดรูปยังไงดี อืมก็ ลบเศษส่วนนะก็ทำส่วนให้เท่ากันคูณไขว้นะมันเอา r ขึ้นมาคูณก็จะได้ r กำลังสอง k ลบด้วยเอาวงเล็บเนี้ยขึ้นมาคูณก็เป็น r บวก h กำลังสอง k แล้วก็หารด้วยเอาด้านล่างมาคูณกันนะครับก็เป็น r กำลังสองส่วน r บวก h กำลังสองแล้วก็มีหาร h อีกทีหนึ่ง อย่างนี้ครับเออเอาละ โอเคนะ อ่าทีนี้เราก็แค่จัดรูป R บวก h กำลังสองเราก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์อย่างนี้ครับหน้า บวกหลังกำลังสองก็เท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็น r กำลังสอง k ลบด้วยนี้ก็กระจายมาเป็น r กำลังสองบวก สอง r h บวก h กำลังสองนะกระจายตามสูตรนี้ก็ได้เป็นวงเล็บนี้ แล้วก็ k ด้านล่างก็ส่วน r กำลังสอง r บวก h กำลังสองแล้วก็มีส่วน h อีกทีหนึ่ง เออ ซ้อนมีส่วน h ซ้อนอยู่ด้วยนะดูให้ดี จัดรูปหน่อยหนึ่งครับ กระจาย k เข้ามา แล้วก็ลบก็กระจายเข้าไปก็เป็นลบ k กระจายเข้ามาเป็น r กำลังสอง k นะลบกระจายเข้าไป สอง r h k ก็กระจายเข้ามาพร้อมๆกันลบกระจายเข้าไป k กระจายเข้ามาก็เป็น h กำลังสอง k อย่างเงี้ยครับ ส่วนด้วยด้านล่างก็เป็น r กำลังสอง r บวก h นะแล้วก็มีส่วน h อีกรอบหนึ่ง r กำลังสอง k r กำลังสอง k ลบกันก็ หายไป นะครับกลายเป็นศูนย์ นะ ทีนี้ก็เหลือ เป็นลบ สอง r h k ลบ h กำลังสอง k ด้านล่างก็มี r กำลังสอง r บวก h ทีนี้มันหารมันหาร h อีกรอบหนึ่งอะนะมีหาร h อีกรอบหนึ่งหาร h เราก็เขียนอย่างนี้ครับ ลบ สอง r h k ลบ อันนี้หาร h ใช่ไหมเราก็ r เอามาคูณเอามาเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็อันนี้สลับเศษเป็นส่วนก็ได้เป็นหนึ่งส่วน h อย่างนี้ครับ อ่ะทีนี้ก็จัดรูปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ h ก็เอามาคูณกับด้านล่าง h เนี่ยก็เข้ามาคูณแบบนี้ครับ อ่ะตัวส่วนด้านบนมันลบกันอ่ะตัวเศษด้านบนมันลบกันแล้วก็มีส่วนด้านล่างตัวเศษด้านบนลบกันเป็นสองพจน์ใช่ไหมแล้วก็มีตัวส่วนด้านล่างรวมเป็นพจน์เดียวเราก็เขียนเศษส่วนใหม่อย่างนี้ได้ครับก็คือตัวส่วนด้านล่างเราแยกได้เป็นแบบนี้ อืม เออแยกตัวส่วนเป็นแบบนี้ครับ อืม h กับ h ตัดได้ก็เหลือลบเป็น สอง อาร์ เค ส่วน r กำลังสองแล้วก็ r บวก h h กับ h กำลังสอง h กำลังสองคือ h สองตัวก็ตัดไปตัวเหลือ h อีกหนึ่งตัว ก็เหลือ hk r กำลังสอง r บวก h อ่ะทีนี้ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์เราก็แทนศูนย์ลงไปได้ละนะหลังจากตัดไปทีนี้แทนศูนย์มันก็ไม่ศูนย์ส่วนศูนย์ละ ลบ สอง อาร์ เค r บวกศูนย์แทน h เป็นศูนย์ ศูนย์ k r กำลังสอง r บวกศูนย์ อ่ะทีนี้ก็เฮ้ยพอตอนแทนค่า h เข้าไปไม่ต้องเขียนลิมิตแล้วนะ นี่ลบออกไปเออโทษที นะพอแทนค่าปั๊บเอ่อเครื่องหมายลิมิตก็ไม่ต้องเขียนละตอนแทนค่า อันนี้ก็จะเหลือเป็นสอง r k ลบ สอง อาร์ เค ด้านล่างก็เป็น r คูณกับ r บวกศูนย์ก็คือ r เออ ลบกับศูนย์คูณ k ได้ศูนย์มาหารหารกับ r กำลังสองบวก r ด้านล่างก็สุดท้ายก็เป็นศูนย์อยู่ดีเออ นะ r กับ r ตัดไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ลบศูนย์สุดท้ายก็เหลือลบ สอง k ส่วน r นั่นเอง นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตกอะไรไปหน่อยหนึ่งไหม อืมตกตกอะไรอ๋ออันนี้ตก r กำลังสองไป ตกกำลังสองกำลังสองกำลังสอง ฟึบเออกำลังสอง กำลังสองอ่ะกำลังสองตกไป กำลังสองกำลังสอง เอ่ออันนี้ก็เป็น r กำลัง สอง นี่ r กำลังสองเออนี่ก็ตกกำลังสอง นี่ตกกำลังสอง กำลังสอง อ่าแก้นิดนึงนะครับเออตก อ่าตกไปนิดนึง อันนี้ก็กำลังสองกำลังสอง เอาใหม่มันจะเริ่มเป็นลบอ่า ตัดตัดอันนี้ไปตัวหนึ่งถูกไหมจากกำลังอันนี้กำลังสองกำลังสองตัดไปตัวหนึ่ง r ก็จะเหลืออันนี้อีก r อีกตัวหนึ่งเออก็ได้เป็นลบ สอง เค ส่วน r กำลังสองกับ r อีกตัวหนึ่งก็เป็น r กำลังสามนะสุดท้ายก็ได้เป็นลบ สอง เค ส่วน r กำลังสาม นะครับหน่วยก็เป็น หน่วยของแรงหารด้วยอะไรอัตราส่วนแรงหารด้วยระยะ นะก็เป็นนิวตัน ต่อเมตรนั่นเอง นะครับระยะเป็นเมตรแรงเป็นนิวตัน นะครับ โอเคนะเติมตัวที่ตกลงไปนิดหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น สอง เค ส่วน r กำลังสามนั่นเองนะครับงั้นข้อนี้ก็ตอบ ลบ สอง เค นะส่วน r กำลังสาม นะหน่วยก็เป็นนิวตัน ต่อเมตร เอ่ออ่ะก็จบแค่นี้นะครับ โอเคนะ